ครอบครัวอบอุ่น
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ฝั่งนี้นั่นแหละนะครับ
ถ้าครอบครัวอบอุ่นต้องเอาเพิ่มพูนไปด้วยแล้วนะ
อ่า
อ่ะมาเลยเรียกเลย
คนแต่พื้นที่อาจจะไม่พอ
เลือดไม่พอใช่
อาจจะไม่เข้าเฟรมพวกพี่ด้วย
อืม
หัวน้องใหญ่มาก
หัวน้องใหญ่
บูลลี่ลูก
ภูวิน
บูลลี่
ทำไม
เอา
ลูก
เป็นคนอย่างนี้
ตัวน้อง น้องตัวใหญ่เฉยๆน้องเขาอุดมสมบูรณ์
อ่ะเริ่ม อ่ะเริ่มนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะโอ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับทุก
้
ครับ
คน สวัสดีครับ
อืมหล่อเหล่านะคะวันนี้
โอ้ยขอบคุณ
โอ้ย
เออ
มากครับผม
ขอบคุณนะครับ
อ่ะเป็นยังไงบ้างคะ เตรียมตัวพร้อมมากแค่ไหนคะ ต้องพร้อมแล้วแหละ
พร้อมมากแล้วพร้อมมากแล้วก็เออจริงๆแล้วเมื่อวานก็
พร้อมมากแล้ว รันทรูไปแล้ว
เรียกว่ารันกันไปแล้วแล้วรู้สึกว่า อุ๊ย อยากเล่นแล้วอยากเล่นเมื่อคืนแล้วก็
อยากเล่นแล้ว
รอถึงเวลานะครับผมซึ่งก็ไม่อีกไม่ถึงชั่วโมงหนึ่ง
ไม่ถึงชั่วโมงครับ
ก็จะได้ดูกันแล้วนะครับผมก็จริงๆก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่เอาแรงช่วยเอาแรงเชียร์นะครับผมแล้วก็ขอบคุณพวกพี่ๆทุกคนด้วยที่มากันวันนี้นะครับ
ใช่ ครับ ครับผม
วันนี้เราเตรียมโชว์อะไรพิเศษพิเศษมามอบให้แฟนๆบ้างคะ
จริงๆแล้วถ้าพูดถึงเรื่องโชว์เนี่ยพวกเราสองคนเตรียมมาอย่างดีเลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่อง
อืม
sequence แล้วก็เรื่องในบทเพลงต่างๆก็อยากจะให้รอติดตามกัน
ใช่ ใช่แล้วก็บอกเลย แอบแอบพูดเลยแล้วกันว่าแบบเออใครเขาเรียกว่าอะไรเอ้ยไม่ไม่ไม่ใครแบบ คือไอ้ไม่ได้ spoil อะไร
ไม่ spoil ไม่ได้ spoil ไม่ได้ spoil
แต่
ดูหน้าก่อนดูหน้าก่อน
เรา เราสองคนแอบเห็นว่าแบบแฟนๆเขาชอบไปบนนู่นบนนี่อ่า
วันนี้อ่าอ่า
มีการแก้บนเกิดขึ้น
แก้บน
บนอะไรไว้อย่าลืมไปแก้บนกันด้วยละ
ไว้
อ๋อ
กันอ่า
เตรียมแก้บนกันด้วยนะครับ
คุณตำรวจลงแล้วนะ
แปลว่าแอบเห็นเหมือนกันว่าแบบแฟนๆแบบอยากให้เราทำอันนั้นอันนี้ถ้า
ใช่
ใช่คือจริงๆเราก็เป็นสิ่งที่ตัวเราเองก็อยากทำแล้วด้วยแล้วก็
ครับ
อืม
เตรียมกันเตรียมงานกันมาก่อนหน้านี้แล้วด้วยแล้วก็พอไปเห็นว่าแบบ
ใช่ครับผม
อ่าแฟนๆเราตรงใจกับเราปุ๊บแล้วดันบนไว้ด้วยเราก็
เตรียมตัวแก้บนกันด้วยนะอืม
มานั่งคุยกันแล้วแบบอืมพวกคุณเตรียมแก้บนกันด้วยนะ
เราก็เลยจดเข้า list เลยว่าคนนี้คนนี้จะทำอะไรให้บ้าง
อ่า อ่า
อ่าเตรียมดู
อ่ะพี่ปอนล่ะคะ
ครับ
มีแบบอะไรที่แฟนๆเขาบนไว้แล้วเราแบบ อืม
จริงๆผมเห็นแฟนๆบนไว้เยอะนะผมมากด save bookmark ไว้
<laughs> โอ้โห
ด้วยผมบอกไว้ตรงนี้เลย
จริงจังเนาะ
ใช่แล้วเดี๋ยวรอเราโชว์เสร็จเดี๋ยวพอโชว์เล่นเสร็จไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปตอบว่าอย่าลืมไปแก้บนด้วยนะครับ
อ๋อ
ไม่ใช่ไม่ใช่เอาแอคหลุมรีไปแล้วเหรอ
น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย
ยังไม่รียังไม่รียังไม่รีเรากด bookmark ไว้เรา save ไว้อยู่
ไม่แต่เขาใช้แอคหลุม bookmark เพราะถ้าเขาใช้แอคหลัก
แอคหลุมไง
bookmark เดี๋ยวคนเขารู้ไงว่ามันคืออะไรอ่า
อ่า รอเลย
ฉันชอบที่เธอสองคนมีแอคหลุมกันนะ แปลว่าจริงๆก็คือไปทำ
<laughs>
research มาบ้างแล้วแหละที่แบบว่าเอ้ยแฟนๆอยากเห็นอะไรตั้งแต่ตอนที่ประกาศใช่ไหมคะ
อุ้ยจริงๆแล้วเรา
มันเริ่มจากเราสองคนก่อนตอนแรก
เราวางกันตั้งแต่ก่อนประกาศอีกครับผมก็เลยแบบเป็นเรื่องบังเอิญมากกว่าที่เอ่อสิ่งที่เรา
ครับ เลือกไว้
เลือกไว้สิ่งที่เรา
ตรงใจกับแฟนๆครับ
plan กันไว้ตรงใจกับแฟนๆก็เอ่อครับรู้รู้เขารู้เรา
ดูเขาเหรอเออ
แต่เห็นภูวินบอกว่าไอ้ที่แฟนๆไปแอบส่องว่าท่าเต้นนู่นนั่นนี่อย่าได้หวัง
อย่าได้หวังอย่าได้หวัง
<laughs> อ่าใช่เพราะว่า
ทำไมเราต้องแกล้งแกล้งแฟนคลับเราขนาดนั้นเลยเหรอ
คือเราไม่ได้แกล้งแต่ว่า
เราไม่ได้แกล้งเออ
เราไม่ได้อันอันนี้ผมพูดจริงๆผมพูดจริงๆผมพูดจริงๆคือพวกผมไม่ได้แกล้งแต่พวกผมอยากให้มันเซอร์ไพรส์ทีเดียว
เลยทีเดียว
ในวันงานเพราะรู้สึกว่าเอ่อบาง
ครับผม
ไม่ใช่บางด้วยหลาย ๆ อย่างที่เราเลือกกันมามันน่าจะเป็นอะไรที่เอ่อแฟน
อืม
ๆ ไม่ค่อยได้เห็นเราในมุมนี้เท่าไหร่
ใช่ครับใช่
ก็เลยไม่อยากให้แบบมิไม่อยากไม่อยากให้เขารู้ก่อนไม่อยากให้เขารู้ก่อนอยากให้ว้าวในฮอลทีเดียว
เอาในออทีเดียวซึ่งท่าเต้นที่พวกเขาเดากันเนี่ยบอกแล้วพวกเราเปลี่ยนท่าหมดเลย
ใช
เออ
เออ่
ใช่
เปลี่ยนเพลงไหม
ฮะโอ้อยากอาจจะโหพี่
ไม่เพราะว่าคู่คุณอ่ะได้ชื่อว่าฉกชิงวิ่งราวเพลงคนอื่นมาเยอะ
นี่อาจจะยังนะตอนนี้
อ่า
ฉกชิงวิ่งราวเพลงคนหนึ่งคือยังไงล่ะครับ
เราไม่ได้ชิงครับผมคือ
เป็นเพลงที่หลายคนคาดหวัง ว่าจะได้
อ๋อ
คู่พวกผมแค่เป็นบุคคลที่วางแผนเนิ่นนานอ่
โอ้โ
อ่า
า
ห
ก็เลยใครมาก่อนก็เลยอาจจะได้ก่อนในงานรวมๆ <laughs> ไม่แต่พอเป็นงานตัวเองเราก็เราก็วางแผนกันมาสักพักแล้วก็คุยกันมาสักพักแล้ว
ใช่ครับ ครับ
ก็เลยเหมือนอย่างที่บอกไปตอนตอนเมื่อกี้ก็คือว่าเอ้ยเราก็วางกันไปก่อนแล้วแล้วก็แฟนคลับก็ดันบนแล้วก็ตรงกับสิ่งที่เราวางด้วยพอดีด้วยครับผม
ใช่
อืมแปลว่าคำวันนี้ท่าเต้นของภูวินก็คือ
รอดูเชื่อผม
อุ๊ย
ที่ผมเคยบอกไว้ให้เราติดตามก็คือรอดูเลย
อ่
อ่
เป็นยัง
า
าเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะหลุด spoil นะกลัว
ไงเป็นยังไงโชว์โชว์ของภูวินเขาเป็นยังไงพี่พี่ปอน
จากที่เห็นเขาซ้อมอ่ะเราเราว่ายังไงเออ
โอ้ย
ให้กี่คะแนน
ผมให้อ่าสิบเอ็ดเต็มสิบเลยครับ
โอ้โห
โอ้
ไม่เชื่อรอดูเลย
เออ
อ่าคือแบบพูดขนาดนี้ผมเดี๋ยวผมกลัวผมหลุด spoil ไงเนี่ย
เออ
อ่า
เออ
รออีกไม่ถึงชั่วโมงเดี๋ยวเราได้ดูกันแล้ว
เออโชว์ของ
อันนี้ให้
อืม
เขาเป็นยังไงโชว์ของเขาเป็นยังไง
ให้เกินมาเพราะผมยืนอยู่ตรงนี้ป่ะนะ
เฮ้ยพูดจริงพูดจริง
ไม่เดี๋ยวเราต้องให้เขาไง
อ๋อ
เออ
เออ
โชว์ของเขาเป็นยังไงโชว์ของภูวินเป็นยังไง
อุ้ย ของปอนผมต้องบอกว่าเออมันใหม่
ครับ
มันมันเป็นอะไรใหม่แล้วก็ผมรู้สึกว่าน่าจะไม่เคยมีใครโชว์อะไรแบบนี้มาก่อนอ่า
ครับ อ่า
จริงๆอันนี้พูดจริงๆผมผมว่าโชว์ปอนเนี่ยเป็นอะไรที่ใหม่มากแล้วก็ผมรู้สึกว่าเอ่อในคอนของของ จี เอ็ม ที วี แล้วกันยังไม่มีใครเคยทำเหมือนปอนมาก่อน
เออ
อ่า
เอาล่ะ
อันนี้กล้าพูดอัน
เอาล่ะ
เรา
นี้กล้าพูดจริงๆ
เอาล่ะเอาล่ะ
เอาก็ไม่มีใครเคยทำจริงๆนะ
ก็ก็ยังไม่มีใครเคยทำสไตล์นี้เฉยๆ
อ่า
เออ
อ่า
อ่าเดี๋ยวรอดูว่ามันคือ part ไหนพวกพี่ๆอยู่ดูกันใช่ไหมครับ
อยู่ค่ะ
อ่า
อ่าโอเคงั้นต้องรอดูแอบถามก่อนแอบถามก่อน
<laughs> เหมือนเหมือนบังคับเลยอ่ะ
บังคับอยู่เฮ้ยต้องอยู่ดูอยู่ให้กำลังใจกันก่อน
อ่ะแล้วภูวินให้กี่คะแนนคะเมื่อกี้เขาให้สิบเอ็ดเต็มสิบละ
ให้สิบเอ็ดใช่ไหมผมอ่ะเอาจริงๆป่ะผมให้ร้อยเลยเต็มสิบ
โอ้โหย
จริงๆ
กดดันแล้วทีเดียว
จริงๆไม่
เป็นไงเขาให้หมดใจเลยเทหมดหน้าตักเลยไง
เอ้ย
คือไม่อันนี้ผมพูดจริงๆเพราะว่าคือผมมันเสียดายมากที่ว่าผมอ่ะไม่ได้ดูโชว์เขาเพราะว่าระหว่างที่เขาโชว์ผมก็จะต้องไปเตรียมตัวของผมใช่ไหม
เดี๋ยวนั่งหน้าตักเลย
เออเออเออ
ครับ
คือผมยังไม่ได้มีโอกาสดูโชว์เขาแบบ
เต็มเต็ม
จริงๆจังๆเต็มๆเลยอะแบบตอนนี้รู้สึกอิจฉาคนดูมากเออ
เออ
อืม
เอาบอกเขาซิว่าโชว์เรามันยังไง
โอ้ยเขารู้อยู่แล้วเขารู้อยู่แล้วเป็นเพลงอะไรอ่าอย่างน้อย
เขาไม่ได้ดู
ใช่
เขาได้เห็นแน่นอน
คือได้เห็นในห้องซ้อมมาผมแต่ยังไม่ได้เห็นกับองค์ประกอบรวมทุกอย่าง
เต็มเต็มเออเออ
อ่า
ใช่ก็เลยแบบเสียดายมากอยากเป็นคนดูแทนไม่เป็นไร
อืม
เออ
เดี๋ยวไปดูย้อนหลังเอา
ข้างหลังเอาได้
ใช่
ครับ
อ่ะ production ก็ไม่ธรรมดาเห็นว่าเมื่อวานไปเมื่อเมื่อคืนใช่ไหมเมื่อคืนที่มาดูก็คือแบบโห
แน่นอน
production ขนาดไหนคะเพราะโชว์ของพวกคุณนี่คือมันไม่ธรรมดาไงต้องเสริมด้วย production ละ
อ่าก็ รอบนี้เรา
จัดเต็ม
มาในธีมของ
เหมือนกัน
Rendezvous Fan Con เนาะ Rendezvous ก็คือเป็นศัพท์ภาษาฝรั่งเศส
รอนเดวูใช่ครับผม
อ่า
ที่แปลว่าจุดนัดพบเราก็เลยเอาเรื่องนี้มาร้อยเป็นเรื่องรถไฟ
ครับ ครับ
อ่าว่าเราจะพาทุกคนไปเดินทางตามสถานที่ต่างๆดังนั้น
อืม
production จะเป็นยังไงจะสอดคล้องกับเอ่อการเดินทางยังไง
คอนเซ็ปต์ยังไงอ่า
อ่าบอกเลยว่าพอเปิดประตูฮอลเข้าไป
เดี๋ยวรู้เลย
เปิด วี ที อาร์ ไม่
ใช่
เอ๊ะ
ดูเขาต้องรู้แล้วล่ะต้องรู้แล้วเออต้องรู้แล้วเออต้องรู้แล้วต้องรู้แล้ว
ก็ก็ใช่ก็ก็รู้เลย ไม่แต่ว่าพอเอฟเฟกต์ขึ้นอันแรกพอโอเวอร์เจอร์ขึ้นปุ๊บผมบอกเลยว่า
ทุกอย่างชัดเจน
ถ้าพูดถึงสถานถ้าอย่างนั้นถ้าพูดถึงสถานที่มีสถานที่พิเศษที่อยู่ใน
ชัดเจนทุกอย่างชัดเจน
ในคอนเสิร์ตไหม
ในคอนเสิร์ตของเราไหม
นั่นแน่ นั่นแน่
ที่พิเศษสำหรับเราด้วย
เอ้ยขอขออุบไว้ก่อนเพราะอีกไม่กี่ชั่วโมง
spoil ไงว่ามันพิเศษขนาดไหนอ่ะไม่ต้องบอกว่าสถานที่อะไรก็ได้ spoil ว่าไอความพิเศษของสถานที่เนี้ย
มันเลเวลไหน
มันเออมันพิเศษยังไงเราถึงเอาขึ้นคอนเสิร์ตด้วย
พิเศษอะไรกับตัวเรา
อืมพิเศษเท่าไหร่ไม่รู้แต่ว่าแฟนคลับได้รับความสุขกลับไปแน่นอนครับ
อืม เอ้ยแต่แต่เนี้ยแต่เนี้ยบอกได้ว่าแบบแต่ละสถานที่เนี่ยคือเลือกมาให้มันสอดคล้องแล้วก็ร้อยเป็น story
ครับ
ของเราของเราที่เคยไป
ตั้งแต่ ของ เอ่อของตัวคอนเสิร์ตแล้วก็ตัวเพลงที่เลือกให้ตั้งแต่ต้นจนจบ
ครับ
ดังนั้นรู้สึกว่าเอ่อคนน่าจะรู้สึกเหมือนได้เดินทางไปกับเราแล้วก็เอ่อทั้งมีเรื่องราวของเราแทรกไปอยู่ในนั้นด้วยอ่า
อืม ครับ
มี stop ไหนที่แบบว่านั่งรถไฟเหาะเข้าไปไหมคะ
โอ้นั่งรถไฟเหาะเลยเหรอ
มี stop ไหนที่แบบโหรถไฟเหาะแบบ
อาจจะเป็นรถไฟฮ็อปแล้วกัน
เอ้ย อันนี้เขาพูดเองนะครับ
ครับผม
มันต้องมี
ไม่อันเนี้ยมันอันเนี้ยมันต้องมีแล้วแหละเพราะว่า เท่าที่เช็คโซเชียลเขาบอกว่าคู่เนี้ย
ตอบดีแล้วเนี่ยตอบดี
คือไม่ไม่ให้อะไรมาเลย
เดี๋ยวนะ
moment มันหายไปไหน
เออ มันมัน
มันจะอยู่ใน
สำลักเลย
เดี๋ยว
อาภูวินยังไงน่ะเมื่อกี้ยังไอ้นี่อยู่เลย
มันไม่ได้หายครับมันแค่ต้องหาดีๆ
หา
เอ
อ่า
ดีๆโอ้โห
อ
ครับผม
ซึ่งในคอนเสิร์ตนี้สามารถเก็บเป็น moment ไปอีกปีหนึ่งเลยได้
หาได้
ก็อาจจะหาไม่ได้ยากมากเพราะ
ผมว่าเก็บได้ ผมว่าเก็บได้ครับ
อาจจะมีรถไฟฮ็อปอยู่ใครจะรู้
ยังไงคะคุณปอน
เพราะว่ารถไฟเขาก็แน่นพอตัวถ้าเขาพูดไปแล้วเพราะฉะนั้นก็ให้รอติดตามดูครับ
ครับผม
ผมนี่พยายามแบบตอบแบบกลัว spoil สุดๆตอนนี้
ทำไมอ่ะ
ไม่อยากหลุด
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าผมแบบผมผมแบบใช่มันไม่เซอร์ไพรส์เออ
เดี๋ยวมันไม่เซอร์ไพรส์
อ่ะแล้วชุดล่ะคะเพราะวันนี้คุณสองคนไม่ได้มาแบบคู่กันเลย ชุดก็ไม่ได้มาแบบมาธีมเดียวกันเลย
เออ <laughs> เออ
มัน นี่คุณเล่นคอนเสิร์ตด้วยกันปะเนี่ย
เล่นด้วยกัน
แอบใบ้อะไรหรือเปล่าแอบใบ้อะไรหรือเปล่า
ต้อง ต้องบอกว่าคือแต่ละคนมันมีสไตล์ของตัวเอง
อ่า
ดังนั้นเนี่ยคือ มันจะ
อาจจะเดินทางจากที่ไหนมาก่อนแล้วมาเจอกัน
หรือเปล่า
อะไรแบบนี้
อ่า
ใช่
หรือว่าจะ มึงช่วยกูหน่อยกูไปไม่เป็นแล้วกูไปไม่เป็นแล้วมึงช่วยกูหน่อย
ก่อนก่อนอย่าเลิกลากสิ
อันเนี้ยคือผมไม่ได้ spoil เราอาจจะแบบแยกกันเดินทางมาก่อนอ่าใส่เสื้อผ้ามาจากแต่ละที่แต่ละเมือง
คุณอย่าเลิกลักดิ
แล้วก็มาเจอกันอะไรแบบนี้
ครับ
ครับอุ๊ยย้ำ
ปอนปอนเป็นเป็นสัมภาษณ์ที่เลิกลักมากอ่ะเอาจริง
เลิกล่านี่ผมโดนนี้มาว่าห้ามหลุด spoil ผมก็จะไม่หลุด spoil
ถ้าพี่อาร์ไม่อาร์แปลว่าพูดได้
เอ้ยอ่ะอืมอืมอืมหันไปก่อนอ่า
อ่ะแล้วชุดยังไงคะเพราะเพราะชุดโอ้โหอีกคนนึงก็คืออีกนิดเดียวก็ไอ้นี่แล้วนะ
ครับผม ไม่อ่าถ้าพูดจริงๆนะชุดเนี้ยเอามาสับหลอกคนดูก่อน
อ๋อ
จริง
อ่า
เพราะจริงๆแล้วชุดนั้นเป็นของภูวินชุดที่ปอนใส่เป็นของภูวิน
ก็อาจจะเป็นไปได้
อ่
อ่า
อ่าแปลว่าตี
าโอเค โอเคดีมากดีมากดีมากทำได้ดีโอ้โอ้
เราจะมีได้เห็นไหมคะแบบเนี้ยจากภูวินจะมีได้เห็นไหมคะ
เออ
จะได้เห็นป่ะจะได้เห็นป่ะ
จะได้เห็นแหวกอกอย่างนี้เหรอครับผม
เออมีไหมมีไหม
อ่าถ้าอยากรู้ก็อาจจะต้องซื้อบัตร live streaming มาดูนะครับผมที่บ้านเออ
ฉันอยากเอาภูวินออก
เอาพี่จะพอพี่เกี้ยวผมเลิกลากเดี๋ยวผมจะหลุดใช่ไหม
จะสู้กับปอนละอืมแปลว่าเดี๋ยวรอดู
รอดูครับ
อ่ะแล้วปอนล่ะคะ
ครับ
ชุดในคอนเสิร์ตจะเป็นยิ่งกว่านี้หรือว่ายังไงคะ
อุ๊ยอันนี้อุ๊ยอ่ะ
โอ้ยยิ่งกว่านี้ครับ
อุ๊ย
อ่ะ
ยิ่งกว่านี้แน่นอนครับผม
โอเคนั่นแหละยิ่งกว่านี้ก็ได้
ไม่ผมไม่ได้บอกว่ายิ่งกว่านี้ตรงไหนไงแบบไหนไง
อ๋อ
เออแต่ผมบอกเลยว่ายิ่งกว่านี้แน่นอนครับผม
อ่า
มันมันเป็นโอกาสในการโชว์ผลลัพธ์จากการไม่ได้กินโรตีสายไหมมาไง
อืม คุณเป็นคนติดตามเรามานานแล้วคุณรู้ดีนะครับ
เราต้องตอบคำถามเราไม่ไม่นี่เราต้องตอบคำถาม
ขอบคุณมากที่ใส่ใจนะครับ
แล้วคำตอบคือ
ก็ถูกต้องครับผมเราต้องแบบว่าเตรียมพร้อมเหมือนกันสำหรับการใส่เสื้อผ้าของแฟนคอนนี้
อืม
อ่าเพราะว่าจริงๆแล้วก็อันนี้มันยังเป็นชุดที่สับหลอกคนดูอย่างที่ภูวินบอกนั่นแหละ
และเราก็ทำเพื่อ
อืม เราทำเพื่อทุกคนแน่นอนเรามีหลายโชว์เรามีหลายชุด
เออ
อ่าแต่ไม่บอกหรอกนะว่าชุดอะไร
ครับผม
เออ
ครับเดี๋ยวหลุด
แต่อย่าแต่แบบจะได้เห็นชุดแบบนี้พร้อมกันไหมคะ
นะเอาจริงๆว่าพี่ผมจำไม่ได้
ไม่จริงภูวินเดี๋ยวห้องแต่งตัวชุดจะอยู่
นะครับ
ตึ๊ดตึ๊ด
ครับ
มันมีหลายชุดน้องเลยจำไม่ได้
ไม่มันมีจริงจริงๆมันมีหลายชุดมันจำไม่ได้คอนคอนเสิร์ตมันเปลี่ยนเยอะไงมัน
อ่า อ่ะ
ใช
quick change มันนู่นนี่นั่นเออ
เออ่ เพราะมันมีสามวันด้วยไงเอ้ย
อ่า
ใช่ครับผม
ใช่ครับ
เออ
โซเอาทั้งสามวันด้วย
ใช่ก็ รอดไป
เออ
ครับผม
เอาไปยังไงคะโอ้โห
ก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนมากๆครับผม
ขอบคุณมากๆครับผมดีใจมากๆเหมือนกันที่บัตรซ้อสามรอบจำได้แล้วว่าวันที่ขายบัตรเนี่ยผมผมตื่นมาเช้ามากเลยเพราะตื่นเต้นแต่พอเห็นบัตรหมดก็รู้สึกตื้นตันใจมากๆแล้วก็อยากจะทำให้เต็มที่
ครับผม
แล้วก็นอนต่อ
แล้วก็ตอนต่อผมตื่นเช้า
ไม่นอนต่อนอนไม่หลับแล้ว
เออซึ่งสามซึ่งสามวันความพิเศษก็ไม่เหมือนกันด้วย
ครับผมใช่ครับผม
ใช่ ใช่
ใช่ครับ
ก็เอ่อเดี๋ยวมีการเปลี่ยนแปลงข้างในโชว์นิดๆหน่อยๆแล้วก็เอ่อบอกเลยว่า
นิดๆหน่อยๆครับครับผม
อรรถรสของทั้ง สาม วันก็ไม่เหมือนกันกันด้วยครับผมดังนั้นก็ฝากติดตามกันด้วย
เออ
ใช่
เพราะว่าแขกรับเชิญก็ไม่เหมือน กันด้วย
Special guest ว่ะเออ
อ่ะอันนั้นก็แน่นอนอยู่แล้วอ่าแต่ส่วนว่าจะเป็นใครอ่าแน
อ่า
่
วันนี้เอา
part นี้แฟนคลับต้องไปแก้บนไหมกับ part guest อะ
อืมแฟนคลับต้องไปแก้บนกับ part guest ไหม
เออ
มีที่ bookmark ไว้ไหม
มีไหมอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน
ไม่มีไม่มีไม่มี
อ่า
ผมบอกเลยว่าคือ
เพราะเขาเดาถูกหมด
แสดงว่ายังไม่มีใคร
ยังไม่มีใครเดาถูกสักคนเนี่ย
จริงเหรอ
อ่า
ต้องเอากระจกบนเวทีไหมคะมีแบบส่องเห็นอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
หมายถึงว่าเออเห็นหน้าคล้ายๆกันอะไรอย่างงี้ไหม
อืมยังไงนะครับผม
ฝาแฝดอะไรอย่างเงี้ย
มีฝาแฝด
อ๋อจะมีฝาแฝดไหม
โอ้ยคนนั้นคิวยุ่งมากเลยไม่น่ามาได้ถ้าถ้าเกิดผมเอามาได้เลยผมเอามาแล้ว
โอ้ จริง จริง บอกเลยนะ
ถ้า ถ้าเจถ้าเจมีไนน์มานี่
พี่คือ
เราต้องแก้แก้บนไหมปอนแก้บนกับพี่ปะ
แก้บนอะไรอ่ะพี่
กินโรตี
แค่บนโรตีก็พอแล้วสำหรับผมอ่ะ
อ่า
จริง
พี่
ไม่เพราะว่าหลายคนก็แบบคาดหวังไงว่าเอ้ยแบบจะเห็นเพื่อแบบคู่ซีเราไหมเออเจมีไนน์โฟร์ทอะไรอย่างงี้
ใช่ โอ้เอาจริงๆคือแบบอยากมากอยากให้มามากแต่ว่าก็เสียดายเหมือนกันเพราะว่า
ติดงาน
เออติดงานใช่อย่างเหมือนวันนี้ไม่อันนี้พูดจริงๆเพราะเช็คไปแล้ว
เช็คไปแล้ว
เพราะอย่างเช่นโฟร์วันนี้เหมือนโฟร์ก็ติดงาน
อ่ะโฟร์ทมีงานอ่ะ
ใช่ก็เลยแบบถึงบอกว่าคอนเนี้ยหาแขกรับเชิญยากมาก
ยากมากๆจริง
ยากแบบยากมากเพราะว่าทั้งเพื่อนๆในบริษัทเราติดงาน
ใช่
แล้วก็ทั้งพวกพี่ๆน้องๆที่อยู่ในวงการมี Monster Music Festival
ใช่
มีหลายๆงานเต็มไปหมดเลยก็แบบ
อืม
เป็นช่วงฮาโลวีนนะผมก็เข้าใจก็แต่ก็ลำบากเรานิดนึง
ฝากนิดนึง
อ่ะแต่เดี๋ยวก็รอดูว่าเพราะว่าเซอร์ไพรส์เยอะมาก
แน่นอน
<laughs> ครับผมใช่ครับ
อ่ะฝากแฟนๆนิดนึงเพราะว่าแฟนๆสามารถดูทางสตรีมมิ่ง
ไลฟ์
สตรีมมิ่งครับผมใช่ก็อย่างแรกเลยต้องขอบคุณทุกคนนะครับผมสำหรับบัตรที่ซอสามรอบก็ดีใจมากๆแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆพวกเราสองคนก็จะพยายามทำให้เต็มที่นะครับ
ได้
ครับผมก็ฝากกันด้วยนะครับกับ ปอนด์ ภูวินทร์ Rendezvous Fan Con นะครับผมก็เอ่อทั้ง สาม รอบหน้างานโซเอาแล้ว แต่ว่ายังมีบัตร live streaming นะครับผมสามารถซื้อได้ของทั้ง สาม วัน วันนี้ก็ยังซื้อได้อยู่นะครับผมบน
ใช่
Thai Ticket Major นะครับก็ฝากกันด้วยนะครับ
อ่ะ
อ่ะ
ขอ
inter fan inter fan
พี่พี่ภูวิน
ครับผมเอ่อแล้วสุดท้ายนะครับ Thank you very much Interfans for coming all the way here to Thailand to watch the both of us and uh, for those who are at home or uh, or or unable to come, uh, we still have live streaming tickets available on Thai Ticket Major, so be sure to check out check that out.
อ่ะ
Okay.
สุดท้ายแล้วบอกแฟนๆหน่อยว่าสามวันเนี้ยเราจะได้เห็นอะไรบอกเป็นแบบสามคำกับแฟนคอนครั้งนี้ของเราใครก่อนพูดทีละคนนะไม่เอาไม่เอาไม่เอารวมกันนะเพราะเดี๋ยวปอนไอเดไม่เอาห้ามมอง
ไม่นัดกันนะไม่ต้องมองตานะไม่ต้องมองตานะ
เอ่อ
ขอสามคำค่ะสำหรับคอนครั้งนี้ของเรา
มันสนุกมากนี้ก็ไม่เอานะคะ
อย่าดักทางปอนสิ
แบบแบบมันใหญ่มากไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
โอ้โห
ไม่ได้มันเปไปให้คนละห้าวินาที
เออ สาม
อืม
มันมันเขินจังนะ
คำนี้ เออ
อ่าโอเคเอาแล้วกันอ่ะ
ใครเขิน
แฟนคลับเขินเนี่ยครับ
เอออ่ะภูวินครับ
อ่าเอาแล้ว สามวันจุกๆอ่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ
โอเคขอบคุณค่ะ
อินเสิร์ตค่ะลูก
insert
ขอบคุณนะครับ
กล้องไหน
ขอบคุณครับ
เด็กๆโบกมือ bye bye ทักทายที่มีไฟค่ะ
ได้ครับ
อ่ะเดี๋ยวเจอกันแล้ว